คุณผู้ชมค่ะช่วงที่ผ่านมานี้นะคะ เราจะได้ยินข่าวคราวอุบัติเหตุที่รถไฟพุ่งชนกับรถ10ล้อบ้างนะคะ หรือแม้กระทั่งล่าสุดเลยนะคะ ก็คือรถยนต์เหตุการณ์เหล่านี้นะคะ หลายคนมีการวิพากษ์วิจารณ์นะคะ เรื่องของมาตรการความปลอดภัย หรือแม้กระทั่งบางคนก็พูดถึงว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร โดยเฉพาะในกรณีที่รถไฟเนี่ยมีการเปิดหวูดเตือนแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพยายามหาคำตอบกันนะคะ กับรองศาสตราจารย์ดร.กนวี กนิษฐ์พงศ์ค่ะ ผู้จัดการศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทย สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย AIT ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องถามถึงสถิติก่อนนะคะว่าสถิติของการเกิดอุบัติเหตุระหว่างรถยนต์กับรถไฟจริงๆมันมีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ค่ะก็จากตัวเลขที่เราได้มาจากทางสำนักงานนโยบายและวางแผนการขนส่งและจราจรนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็พบว่าจุดตัดรถไฟอุบัติเหตุที่เกิดจากบริเวณที่จุดตัดรถไฟเนี่ยก็จะเกิดทุกปีปีละประมาณก็เฉลี่ยประมาณ180 ครั้งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแต่ละปีเนี่ยก็จะมีผู้เสียชีวิตที่เกิดจากอุบัติเหตุจุดตัดทางรถไฟเนี่ยประมาณ60 คน
โอ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกประมาณ150
้
รายนะคะแต่ว่าแนวโน้มเนี่ยดูเหมือนว่าตั้งแต่ปี
ค่ะ
2544 จนถึงปัจจุบันเนี่ยจะมีจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะค่ะ
นะคะอุบัติเหตุก็ค่อนข้างจะรุนแรงขึ้น
ค่ะ
อืม
จากข่าวต่างๆ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วอุบัติเหตุทุกครั้งสาเหตุเกิดจากอะไรคะ
บริเวณจุดตัดรถไฟเนี่ยสาเหตุเนี่ยปกติแล้วเวลาเราดูจากข่าวเนี่ยจะมักจะพบว่าเป็นเนื่องจาก
ค่ะ
ไม่มีไม้กั้นหรือว่าไม่มีที่
ที่กั้น
อาค่ะ
กั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องขอชี้แจงอย่างนี้ค่ะเนื่องจากว่าเรื่องที่กั้นเนี่ย
ค่ะ
คือจุดตัดเนี่ยบ้านเราเนี่ยมีจุดตัดทางรถไฟเนี่ยประมาณ 2,400 กว่าจุดด้วยกันนะคะ
ค่ะ
มันจะมีที่กั้นหลายรูปแบบก็คือมีลักษณะ
อืม
จุดตัดเนี่ยหลายรูปแบบก็คือจะมีตั้งแต่มีที่กั้น
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีไฟสัญญาณเตือนอัตโนมัติ
ค่ะ
แล้วก็จะมีรูปแบบเป็นมีแค่ป้ายจราจร
อืม
แล้วก็จนถึงทางลักข้ามธรรมดาหรือว่าเป็นทางยกระดับไปเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยจุดต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะมีที่กั้นทุกจุดประมาณ 2,400 กว่าจุดได้
ค่ะ
อืม
มันจะเยอะมากเพราะฉะนั้นเวลาเขาจะติดที่กั้นเนี่ยเขาจะดูตามความสำคัญเป็นหลัก
ค่ะ
คือเขาจะพิจารณาจากปริมาณจำนวนรถไฟที่วิ่งผ่าน
อืม
กับปริมาณรถยนต์ที่ข้ามผ่านจุดตัดนั้นๆนะคะ
ค่ะ
รวมถึงเรื่องของระยะการมองเห็นต่างๆเรื่องของ alignment หรือแนวถนน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยไอ้จุดที่มีที่กั้นเนี่ยจาก 2,400 กว่าจุดเนี่ยจะมีที่กั้นอยู่ประมาณ 600 กว่าจุด
อืม
นะคะแล้วก็จะมีจุดที่มีไฟสัญญาณเตือนเนี่ย40 กว่าจุด
ค่ะ
แล้วก็มีจุดที่ไม่มีที่กั้นแต่ว่าเป็นป้ายหยุดเนี่ยคือป้ายอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ
1,000 จุด
อื้อ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงจุดลักข้ามเนี่ยที่ลักข้ามแบบผิดกฎหมายที่ชาวบ้านลักข้ามเนี่ยอีก500
ฮือ
กว่าจุดเพราะฉะนั้น
ค่ะ
โอ้โฮ
มันจะมีถึง 1,500 กว่าจุดที่
ค่ะ
ยังไม่ได้ติดที่กั้น
ค่ะ
คราวนี้บอกว่าเราจะไปลงไปติดที่กั้นหมดเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาดูสาเหตุที่แท้จริงว่าอุบัติเหตุที่เกิดส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดบริเวณจุดที่ไม่มีที่กั้นเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ
มันเกิดเพราะอะไรก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของระยะการมองเห็น
ค่ะ
นะคะคือเวลาเราขับรถเข้ามาเนี่ย แล้วมีทางรถไฟตัดผ่านเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยระยะการมองเห็นซ้ายขวาเนี่ยจะถูกบดบัง
ค่ะ
ด้วยพวกพุ่มไม้
อืม ค่ะ
ต้นไม้ต้นหญ้าข้างทาง
ไหนจะป้ายสารพัดอีกอืม
ป้าย รถที่มาจอดขวางไว้
ใช่
สิ่งปลูกสร้างต่างๆตึกรามบ้านช่องนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยเวลาเขาจะขับผ่านข้ามไปเนี่ยเขามองไม่เห็น
อืม อ๋
อื้อฮือ
อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสาเหตุหลักที่เราทำการสืบสวนอุบัติเหตุมานะคะ
อ ค่ะ
ว่าอุบัติเหตุที่เกิดบริเวณจุดตัดรถไฟเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้
อืม
รวมถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคนขับเนี่ยเขาจะมักไม่รับรู้
ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่ไม่คุ้นเคยเส้นทางเนี่ยเขาจะไม่ทราบว่าทางข้างหน้าเนี่ย
อืม อา ค่ะ
มันจะเป็นทางรถไฟตัดผ่าน คือ
อืม
ค่ะ
เขาก็เหมือนจะวิ่งผ่านเลยไปเลย
ค่ะ
อืม
รวมถึงคนที่วิ่งผ่านแถวนั้นทุกวันรู้ว่ามีทางรถไฟ แต่ก็อาจจะเกิดการ distract ก็คือเหมือนคุยโทรศัพท์อยู่
ค่ะ อืม
อืม
ฟังเพลงอยู่
โดนหักเหความสนใจ
ค่ะ
อืม
อะไรอย่างนี้
คุยกับเพื่อนในรถ
ค่ะ
ต่างๆเหล่านี้คือไม่ได้ระมัดระวัง
อืม ค่ะ
ว่าจะมีทางรถไฟเกิดขึ้นนะคะก็
ค่ะ
อืม
เป็นสาเหตุที่ผ่านไปแล้วไม่ทันเห็นว่ารถไฟวิ่งตัดมา
ค่ะ
แล้วก็มีสาเหตุอีกอันหนึ่งคือบางคนเห็นรถไฟแล้ว
อืม
แต่คือคาดการณ์ผิด เพราะรถไฟเนี่ยจริงๆแล้วด้วยขนาดด้วยความเร็วของมันเนี่ย
ค่ะ
90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในบางครั้งนะคะ
อืม
รวมถึงระยะทางเนี่ยเวลารถไฟวิ่งมาเรากะไม่ถูกหรอ
ค่ะ
อืม
กว่ามันจะมาอีกกี่วินาที แต่จริงๆแล้วคือเร็วมาก
ค่ะ
ค่ะแต่มันก็ประมาทเนาะ
บางคนเห็นแล้วล่ะแต่ก็ยังใช่คิดว่าพ้น
แต่คิดว่าพ้นอ๋
พ้นพุ่งผ่าน
ก็
อ
ยังพุ่งผ่านไปจริงๆแล้วมัน
ไปเลย อืม
ค่ะค่ะ
ก็ไม่ทัน เพราะรถไฟเขาจะเบรกลำบากอยู่แล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่พบส่วนใหญ่ค่ะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยเชื่อว่ารถไฟเขาเยอะขบวนมากกว่าเราอีก
ค่ะ
ค่ะ
เขาป้องกันกันยังไงอะคะ
อืม
ก็เขาก็จะมีเรื่องของลำดับชั้นเหมือนกัน ถ้าจุดไหนที่มีรถไฟตัดผ่านเยอะๆ มีปริมาณรถเยอะๆ เขาก็จะสร้างเป็นทางยกระดับ
อืม
นะคะ ส่วนถ้าเป็นนอกเมืองเลยเนี่ย คือเขาก็จะเปิด sight distance เนี่ยโล่งมาก
ค่ะ
ค่ะ
และบนถนนเนี่ยเขาจะมีทั้งป้ายเตือนเตือนล่วงหน้ามาเป็นระยะ
เออ ค่ะ
รวมทั้งที่ผิวจราจรด้วยเนี่ยเขาก็จะบอกไว้เลยว่าจะมีทางรถไฟข้างหน้าให้หยุด
ค่ะ
แล้วก็คนของเขาก็จะ
อืม
ปฏิบัติตามกฎจราจรเคร่งครัดมาก
เคร่งครัดมาก
คือถ้าเจอทางรถไฟหยุดปุ๊บมองซ้ายมองขวาก่อนถึงจะค่อยข้ามไปค่ะ
ค่ะ คือระยะห่างของเขาจากรางเนี่ยก็ค่อนข้างจะแบบไกลเลย
อืม
ใช่ค่ะแล้วเขาก็เตือนมา
ค่ะ
เนิ่นๆ แล้วบริเวณพื้นถนนเขาก็จะทำสัญลักษณ์อะไรต่างๆ มากมาย แต่ของเราเนี่ยอาจจะมีป้ายอยู่แค่เดียว
อืม
หรือว่ามีป้ายบอกว่าเป็นทางรถไฟ
ค่ะ
ซึ่งบางจุดเนี่ยค่อนข้างเลือนลางและเก่ามาก
อืม
ค่ะ
นะคะ ก็จะมองไม่เห็น
ใช่ๆ
ค่ะอย่างนี้ในกรณีที่ทางไหนรางไหนเนี่ยไม่ได้มีที่กั้นค่ะเราจะทำมาตรการอะไรเพิ่มเติมไหมคะสำหรับกรณีที่ให้เกิดความปลอดภัยหรือว่าไม่เกิดอุบัติเหตุอีก
ค่ะ ตรงจุดที่ไม่มีที่กั้นเนี่ยจุดอย่างแรกเลยที่ต้องเร่งดำเนินการก็คือต้องลงไปตรวจสอบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เปิดระยะการมองเห็นเนี่ยให้ชัดเจน
ค่ะ
ก็คือถ้ามีหญ้าขึ้นเนี่ยต้องตัดหญ้าออก เอาหญ้าออกคือถางให้เตียนโล่งให้มองเห็นทั้งซ้ายและขวา
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยคือเนื่องจากว่าจุดตัดที่ไม่มีที่กั้นเนี่ยมันมี 1,500 กว่าจุด
อืม
คือการทางรถไฟเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะดูแลได้อย่างทั่วถึง
ค่ะ
คือต้นไม้เนี่ยมันโตเร็วมากบ้านเราอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ
ใช
จะต้องช่วยด้วยนะคะ
ช่ว่ยกัน ค่ะ
ต้องค่ะ
ก็คือจะต้องมีการร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานท้องถิ่นกับการทางรถไฟ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ โดยที่ การทางรถไฟเนี่ยจะต้องอนุญาตให้หน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาดูแล
อืม
ดูแลความเรียบร้อยได้เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ของเขา
อืม
นะคะต้องได้รับการอนุญาตก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นก็ควรจะต้องมีการทำงานร่วมกันและท้องถิ่นก็ต้องดูแลอย่างสม่ำเสมอค่ะ
ข่าวดีก็เห็นเหมือนกับว่าทางการรถไฟก็จะคุยกับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ
ค่ะ
ต่างๆว่าจะมีการอบรมให้คนนั้นสามารถที่จะไปเป็นคนคอยกั้นอาจจะมีการให้จัดทำเป็น
อืมอืม อาสาสมัครอะไรแบบนี้อืม
ทำเป็นแผงเหล็กกั้นแล้วก็จะมีการอบรมให้สามารถทำที่กั้นได้แต่ว่าทางนี้ก็จะเป็นในระยะต่อไป
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ก็ได้เริ่มมีการพูดคุยกันแล้วนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงขั้นนั้นในฐานะผู้ขับขี่รถยนต์เราสามารถป้องกันตัวเองได้อย่างไรบ้างในกรณีที่เราอาจจะไม่ได้ชินทางแล้วเราต้องขับผ่านไป
ค่ะ
ทางรางรถไฟเนี่ยจะต้อง
จุดนั้นพอดี
ค่ะ
ทำยังไงบ้างคะ
อย่างแรกก่อนเลยเนี่ยผู้ขับขี่รถยนต์เนี่ย ทุกครั้งที่ผ่านทางรถไฟเนี่ยเราจะต้องคาดไว้เลยว่าอันนี้คือทางรถไฟจะมีรถไฟผ่าน
ค่ะ
อืม
คือเตือนตัวเองไว้ตลอดเวลาว่าถ้าเจอทางรถไฟเนี่ยจะต้องมีรถไฟผ่านเพราะฉะนั้นเนี่ยให้มีสติแล้วก็ระมัดระวังนะคะและอันดับที่2ก็คือ
ค่ะ
อย่าประเมินสถานการณ์ผิดพลาด
ค่ะ
ก็คือด้วยความเร็วระยะของระยะทางของรถไฟเนี่ยมันเข้ามาเร็วมาก
อืม
ค่ะ
อย่าประมาณการผิดว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถผ่านไปได้
ทันอะไรแบบนี้
อืม
ว่าทันจริงๆแล้วมันมีโอกาสที่จะไม่ทันสูง
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็เรื่องของ distract ก็คือเวลาผ่านทางรถไฟเนี่ยให้มีสติ
อืม
คือเป็นไปได้เปิดหน้าต่าง
ค่ะ
หรี่เสียงวิทยุลง
ค่ะ
ลดการพูดคุยกันในรถแล้วก็
อืม
ค่ะ
ตั้งใจขับผ่านไปและที่สำคัญก็คือต้องปฏิบัติตามสัญญาณป้ายเตือนอะไรต่างๆแล้วก็ห้ามแข่งกับรถไฟเด็ดขาดคือเห็นรถไฟมาแล้ววิ่งพลึบออกไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
คือไม่ได้นะคะใช่ค่ะ
อันตรายมากนะคะต้องมีสติตลอดโดยเฉพาะเวลาจะข้ามทางรถไฟแบบนี้
อืม แต่บ่อย
ค่ะ
เนาะ
ครั้งแม้แต่ในกรุงเทพมหานครพอเห็นว่าเริ่มคันกั้นเริ่มลงมาฉันจะพุ่งหนีไปให้
อืม เออ
ค่ะ
ทัน
คือแบบว่าขอให้ได้ไป
หืม
ผ่านตรงนั้นไปก่อนอันตราย
อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งเพราะว่าคือถึงมีคันกั้นบางคนก็ยิ่งมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
เออ
ลัดล้อ
ก็ซิกแซกลัดเลาะไปได้
ใช่ใช่
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ไม่ควร
ต้องระวังด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ แหม
ไม่คุ้มกันนะคะยอมเสียเวลานิดนึงดีกว่าไม่เหลือเวลาไว้ให้เสียเลยนะคะ
ค่ะยังมีอีกเรื่องหนึ่งถามทิ้งท้ายนิดหนึ่งนะคะว่า
วันนี้ ค่ะ อืม
ในกรณีที่เป็นทางที่ไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ชาวบ้านทำทางตัดผ่านเองแบบนี้เนี่ยนะคะจะฝากเตือนชาวบ้านยังไงคะในเรื่องของการไปทำทางลัดเลาะตัดผ่านแล้วสุดท้ายมันก็กลายเป็นถนนที่รถมาวิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ดี
ก็จริงๆแล้วถ้าท้องถิ่นอยากมีทางลัดเลาะตัดผ่านเนี่ยก็ต้องดูแล
อืม
คือถ้าในอนาคตเนี่ยมันมีรถวิ่งตัดใช้ทางนี้เนี่ยมากขึ้นท้องถิ่นก็ต้องดูแล
อืม
ในเรื่องของเหมือนกันนะคะระยะการมองเห็นแล้วก็เรื่องของการติดตั้งป้ายอะไรต่างๆให้ชัดเจนนะ
ค่ะ
อืม
คะก็คือท้องถิ่นก็ต้องรับดูแลด้วยค่ะ
อืม
ต้องช่วยกัน
ใช่ค่ะ
นะคะสุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะทิ้งท้ายไม่ว่าจะเป็นกรณีคนที่ต้องเดินข้ามรถไฟหรือแม้กระทั่งขับรถข้ามรางรถไฟ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือต้องมีสตินะคะอย่างที่เรียนให้ทราบก่อนหน้าเจอทางรถไฟก็ต้อง
ค่ะ
คือพอมีรถไฟตัดผ่านหรือว่าคิดว่าเป็นทางรถไฟปุ๊บก็ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาแล้วก็อย่าผ่าไปปฏิบัติตามกฎจราจร
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอย่าเล่นกับรถไฟ
ค่ะ มีสติเป็นที่ตั้งนะคะ
ค่ะ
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 ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะคะรองศาสตราจารย์ดร.กันนวีนะคะกนิษฐ์พงศ์นะคะผู้จัดการศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยสถาบันเทคโนโลยีเอเชีย AIT นะคะขอบพระคุณนะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
คะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ